สวัสดีค่ะ ช่องตะวันรัศมี LifeStyles หลากหลายสาระน่ารู้และความบันเทิงเรา มาอัปเดต รถเข้าออกในบขสสุรินทร์ วันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ช่วงเวลา สิบนาฬิกา สิบนาทีถึงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกานะทุกคนก็มา อัปเดตรอบสายให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันนะคะ นี่ก็จะเป็นรถกรุงเทพศรีสะเกษนะคะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในบขสกันนะคะ นี่รถร้อยเอ็ดสุรินทร์ รอบ สิบเอ็ดนาฬิกานะคะทุกคน บรรยากาศคนแน่นเลยนะคะ คนยังแน่นอยู่นะคะช่วงนี้เนาะ คอนเชเอกำลังจะออกนะคะ วันนี้มีแม่ค้าสองเจ้าเลย
ยายไปซอยนั่งสื่อยายแน่ นั่นน่ะเห็นบอกเขาเขาลงไอ้ โทรศัพท์ขายให้เจ้าน่ะเขาถ่ายอยู่
รถกรุงเทพสุรินทร์ศรีสะเกษออกไปแล้วนะคะทุกคน วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รถขาออกนะ สิบนาฬิกาสิบนาทีถึงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกานะคะ บรรยากาศร้อนระอุเลยนะคะ วันนี้เนาะ ทุกคน นครชัยแอร์ออกไปแล้วนะคะ กรุงเทพอุบลราชธานีนะคะ นะคะ วันนี้ช่องตะวันรัศมี LifeStyles หลากหลายสาระน่ารู้และความบันเทิงก็มาอัปเดตในบขส สิบเอ็ดนาฬิกา สิบเอ็ดนาฬิกายังแน่นอยู่นะคะ <laughs> นะคะทุกคน แอดมินยังไม่ได้ตั้งกล้องเลยทุกคนแอดมินถือนะคะเนี่ย เชีย รถนครชัยแอร์ กรุงเทพสุรินทร์สนมนะคะเพิ่งเข้ามานะทุกคน นี่ก็จะเป็นรถตู้สุรินทร์ช่องจอมนะคะขาเข้านะทุกคน ฝั่งนี้นะคะ สองแถวเข้ามานะคะ สุรินทร์เมืองที่ศรีขอรภูมินะคะ อากาศร้อนมากเลยนะคะทุกคนวันนี้ แต่ก็ยังมีลมนะคะแดดจัดมาก บขสสุรินทร์ก็คึกคักยังยังคึกคักอยู่นะทุกคน นะ ช่วงหลังเทศกาลสงกรานต์ก็คึกคักนะคะการเดินทาง ถึงรถโดยสารจะ เหลือจำนวนน้อยนะทุกคนนะ ก็ส่วนมากก็จะเป็นรถส่วนตัวนะคะ มาก ปัจจุบันนี้นะคะอันนี้นครชัยแอร์กรุงเทพสุรินทร์ก็กำลังจะออก อันที่เข้ามาเมื่อสักครู่นะคะ นครชัยแอร์นี่วิ่งทั้งวันนะคะทุกคนก็จะมี รถเยอะนะคะนครชัยแอร์จะเยอะสุดเลย ศูนย์ก็จะอยู่ อ่าติดบ้านแอดมินเลยนะคะนครชัยแอร์ติดบ้านแอดมินเลย อันนี้คงขากลับเนาะขามาจากกรุงเทพนะ หรือยังไง สนมนะคะ ออกทางนี้เลยนะคะทุกคน โอ้นะคะ ก็เหลือรถร้อยเอ็ด ร้อยเอ็ดเมืองสวงสุรินทร์นะคะ แล้วก็ นครราชสีมาช่วงสิบ เอ็ดสิบโมงกว่าๆหรือเปล่านะคะประมาณนั้นนะ ไม่แน่ใจว่าเวลาร้อยเอ็ดออกกี่โมงนะ สำหรับเพื่อนๆที่จะเดินทางนะคะก็เช็คดูเวลาตารางรถนะคะ ก็ search เข้าไปใน Google นะคะมันจะมีเวลาบอกนะทุกคนว่าอยากไปไหนในบขสสุรินทร์นะคะก็จะมี นะคะลองเข้าไปดูนะคะทุกวันนี้เป็นยุค อินเทอร์เน็ตไอทีแล้วนะคะก็ไม่ ตรวจสอบตารางเดินรถกันได้เลยนะทุกคน นะคะ นี้ฝั่ง รถตู้นะคะ สุรินทร์จอมพระท่าตูมสุรินทร์ช่องจอมสุรินทร์บัวเชษก็จะมาจอดอยู่ฝั่งนี้นะคะทุกคน นะคะ อ่าในบขสสุรินทร์ฝั่งนู้นที่เป็นตึกก็จะเป็นร้านอาหารนะคะอาหารตามสั่งนะคะทุกคน ก็แวะซื้อได้ที่จำหน่ายตั๋วชินเกียรติภูเก็ตโคราชอุบลนะคะแล้วก็รถเหลือง อ่าชลบุรีนะคะฝั่งนู้นก็จะตีตั๋วนะคะทุกคนเนาะ ก็ จองตั๋วกันได้นะคะ สุรินทร์ลำดวนนะคะก็มา เข้ามารับคนเหมือนกันสุรินทร์ลำดวนน้องยาวนะคะ ไปสายนั่น
ไปมันไปกรุงเทพยังหนีไปเลยเลย
บ่
ตามทาง
คือได้ลงทางทาง อ๋อ คนรู้จักกัน ขึ้นร้อยเอ็ดไปลงบ้านเฮาก็ได้ดอกนั่น คนบ้านฉันเอง <laughs> คนบ้านย่าเอง บ้านใกล้ๆกันจ้ะ ไม่ไม่คนคนบ้านบัวบัวอะไร ครับผม นี่ก็ขอนแก่นนะคะ รถขอนแก่นเข้ามานะคะขาเข้านะทุกคน นครราชสีมา ออกไปแล้วนะ รถตู้สุรินทร์ศรีสะเกษนะคะ ก็จะผ่านสุรินทร์ศรีขอสำโรงทาบห้วยทับทันอุทุมพร ไปศรีสะเกษนะคะทุกคน ร้อยเอ็ด เมืองสวงสุรินทร์รอบสิบโมงครึ่งนะทุกคน ถึงบขสนะคะ ร้อยเอ็ดไปแล้วนะคะ ขอนแก่นนี้ก็คงจะออกเที่ยงนะทุกคนนะ คันนี้มา วันนี้ช่องตะวันรัศมี LifeStyles หลากหลายสาระน่ารู้และความบันเทิงก็พาทุกคนทุกท่านนะคะมาเก็บบรรยากาศในบขสสุรินทร์ในในวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ช่วง สิบโมงสิบนาทีถึง สิบเอ็ดนาฬิกานะคะทุกคน ก็เก็บบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้รับชมกันในวันนี้นะคะเราก็หวังอย่างยิ่งว่า เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านก็คงจะได้รับสาระน่ารู้และความบันเทิงจากเราบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ หากผิดพลาดประการใดต้องกราบประทานอภัยเพื่อน เอฟ ซี ไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้การสนับสนุนช่องของเรานะคะเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้แอดมินขอตัวลงไลฟ์ก่อนนะคะสุขสวัสดีจะมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ